ค่ะสวัสดีนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพี่ดอนน้องเดฟ แฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาซ่อนแมงระงำกันนะคะ จะไปกันเลยนะคะ
ปลายฝนต้นหนาวมาพ่อผู้สาวงานบุญกฐินกลองยาวเปิดเปิงได้ยินสุปีเสียงพินม่วนแดนผู้ไทย หลังออกพรรษาพี่น้องเฮามาทำบุญร่วมใจ แห่องค์กฐินถวายนางลำก็หลายแต่งกายงามตา มีแต่โบราณประเพณีนั้นรักษาสืบไว้ ตัวอย่างลูกหลานผู้ไทยสิ้นมีมีหลายผ้าเดี่ยงผ้าตา ขบวนรำฟ้อนหน้าสะออนเพิ่นออกลีลา กลับบ้านภาพยังติดตาอยากกลับไปหาแต่ก็เกรงใจ ค่ำมืดลงแล้วเสียงยังแววมวนคักข้างหู อยากบอกให้สาวรับรู้อายอยากมีคู่สาวงามผู้ไทย หากบุญนำพาวาสนาคาดว่าสิได้ สาวงามที่แดนผู้ไทยสิวอนผู้ใหญ่ให้เป็นสักขี ตื่นเช้าจากบอนมาขอพรเทวากราบไหว้ บอกเล่าให้ท่านเห็นใจลูกดอนจะได้มีรักสักที เป็นโสดมาดนสาวบ่สนนอนหนาวหลายปี ขอพรแม่โสระพีให้สาวคนนี้เห็นใจสักคน ค่ำมืดลงแล้วเสียงยังแววมวนคักข้างหู อยากบอกให้สาวรับรู้อายอยากมีคู่สาวงามผู้ไทย หากบุญนำพาวาสนาคาดว่าสิได้ สาวงามที่แดนผู้ไทยสิวอนผู้ใหญ่ให้เป็นสักขี
ค่ะก็น้องเดียจะลงไปซ่อนนะคะ ไปรอดูนะคะว่าจะได้หรือเปล่านะคะ
ตื่นเช้าจากบอนมาขอพรเทวากราบไหว้ บอกเล่าให้ท่านเห็นใจลูกด จะได้มีรักสักที เป็นโสดมาดนสาวบ่สนนอนหนาวหลายปี ขอพรแม่โสระพีให้สาวคนนี้เห็นใจสักคน ขอพรแม่โสระพีให้สาวผู้ไทยเห็นใจพี่ดอน
นี่นะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ ก็จะเอา เศษหญ้านะคะออกก่อนนะคะ ก็จะให้ดูนะคะ ใกล้ๆนะคะ จะเป็นฮวกนะคะ เป็นฮวก แล้วก็มี แมงระงำด้วยนะคะ ตัวอ่อนๆนะคะ อุปสรรคก็คือว่าหญ้ามันรกนะคะมันก็เลยซ่อนยากนะคะ แต่มันก็มีเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะนี่ สดๆ ก็ให้ดูมุมโน้นนะคะ วิธีการซ่อนนะคะหนหลังก็มีนะคะถอยหลัง นี่นะคะ เยอะละให้ในเสือยัดเมื่อนี้ก็อีเมะละสิ ได้อยู่บ่ <laughs> สิเลย
น่ะ
นี่นะคะมี แมงดาด้วยนะคะเอาละแม่มันตอดฮะ <laughs> ยังตอด ตัวผู้หรือตัวแม่
แล้ว
ไม่รู้จักนี่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาจากใบซ่อนนะคะจะให้ดูนะคะ อ่าพอดีนะคะกิน ช่วงเย็นๆนะคะ โอ้โห แมงอะไรคะกระดึบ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  มีห่วงนะคะแล้วก็มี นี่เลย
เธอมะนาว
พี่เลยพี่
อืม
โอ้ย โตเนาะแม่นเพิงไหนงามเบอร์ นี่นะคะก็จะเป็นแมงระงำแมงเรือนี่ค่ะแมงข้าวเกง
นี่ก็คือ
นิว นิว
เดี๋ยวเขาลงอุปกรณ์ตัวกัน
น่าอร่อยมากนะคะไม่รู้มีอะไรบ้างนะคะ จะให้ดูนะคะ
เออมัน
ก็มีแมงระงำนะคะ สีเขียวๆนั้นห้องเนวาย ล้างแล้ววันนี้เนาะ นี่จะเป็นหวกนะคะ ใส่น้ำมะนาว มันกะขี้มันกะแตะแล้ววะพี่
เออ
มันคือไม่เห็นอ๋อจ้า
มันก็อีก มันก็คืออ๋อ
ก็จะใส่กับ กระด้งร่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาให้
มันก็คือทางออกไปทางสิ
แม่นเสิร์ฟน้ำมะนาวแล้วมันกระแตะ ใส่น้ำมะนาวเอามะนาวบีบใส่นะคะ แล้วก็จะได้เอามาแกงรวมกันแน่แน่แน่มันลากอ้อแล้วนี่ นี่มันนี่
มันก็จะได้ว่า
อ้อแล้วบ่พี่
ก็ลงขาวดิ
เป็นอันเรียบร้อยนะคะก็จะไป แกงอ่อม ใส่ แมงระงำ อือหือนี่ เบิ่งแม่ <laughs> เออนี่ละนี่เบิ่ง
อีเล่
อืม ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ